กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำบักหุ่งจ้าพี่น้องตำบักหุ่งยายวีอั่นเลิกงานยายวีก็ใส่หน่อไม้ไปนำจ้าอยากกินหน่อไม้นำพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่หน่อไม้ตำรวมแล้วเนาะจ้าเนาะ วีก็ได้อีกระปูมาจ้า วีก็ได้อีกระปูมาพี่น้องคู่หนึ่งจ้านี่สิบสิบสิบสองยูโรนี่เหรอหรือสิบเอ็ดยูโรนี่นะพี่น้อง ปูก็เจ้าแช่แข็งมายายวีก็เลยเอามา หนึ่งกินล้วนๆจ้าพี่น้องสิกินกับตำบักหุ่งจ้า พี่ก็บ่มีผักหยังพี่น้อง ได้แค่ผักอัน นี่แหละจ้ามา มะเขือเปราะมะผักชีพี่น้อง มีสิกินมาสิเมียงพันนั่นล่ะจ้าแต่ว่าก็สิกินเขาวก่อนหิวเขาวเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมากินน้ำยายวีจ้า เลิกงานพี่น้องเลิกงานมื้อนี้วันศุกร์จ้า วันศุกร์จ้าพี่น้องศุกร์ทั้งวันเลยนะจ้าวันนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่ง กินหยังก็บ่แล้วตำบักหุ่งจ้ะแค่นี้ล่ะแต่ว่าเขาบางครั้งมันก็เบื่ออยู่พี่น้องเขาตัวเขาก็ อยากกินเนาะเพราะเคยกินมาแต่ใด ผักบ่งามพี่น้อง <laughs> ผักกันมันบ่มีน้ำเนาะ Germany ฝนบ่ตกค่ะพี่น้อง พี่จ้ะ ผักชีงามอยู่จ้ะผักชีได้มา พี่ก็สิกินสิว่าสิพันเมี่ยงตัวพี่น้องได้โหระพา หนึ่งใส่กระปูจ้ะ อืม ภาวนาให้มันมีเนื้อพี่น้อง อันนี้ปูไข่ด้วยเนาะทางบ้านเขาเอิ้นเนาะมันบ่พี่น้อง พี่ไม่ได้กินให้เบิ่งจ้าพี่น้อง หันมาทางพี่ละจ้า ไม่ได้กินคู่มือเลยพี่น้องโดนๆกินเท่านึงจ้าเห็นว่าปูร้านแขกนะรีบไปซื้อบักฮุง อยู่ร้านแขกเนาะมันเอ๊ะ เพิ่นว่ามันถูกว่าซั่น แพ็คเป็นโตมาเลยจ้า แล้วยายวีสิแกะเนื้อเบิ่ง ว่ามันสิมีเนื้อบ่เนาะพี่น้อง จ้าตำบักหุ่งหลังเลิกงานแล้วพี่น้องบ่มีหยังมากมายเนาะมันบ่จ้า หิวข้าวพี่น้องยายวีอุ่นต้มเนื้อพร้อมต้มเนื้อเมื่อวานนี่พี่น้องจะกินต้มเนื้อหอมๆบ้านเฮาพี่น้องเห็นบ่จ้า อยู่น้ำตลาดเนาะ ต้มเนื้อหอมๆใส่ข่าหลายๆน่ะหอมหุยๆน้ำร้านเนื้อร้านต้มเนาะทางเมืองอุดรหลายจ้าพี่น้อง จ้า ยายวีก็ขอจักสามนาทีกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ยายวีนำเด้อขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ามากิน ส้มตำหลังเลิกงานแล้วก็หนึ่งอีกระปูจ้าพี่น้อง หนึ่งอีกระปูสดหอนๆตัวเนาะพี่น้องเนาะเลิกงานมาแหม เลิกงานมาเมื่อยกินข้าวกินน้ำตัวเนาะ จ้าพี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนนะจ้าพี่น้องเด้ออย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนจ้าพี่น้อง จ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีจ้า